ต้มแอปเปิลนะพี่น้องเอามาต้ม แล้วปานนี้ก็สิเอาไปตากพี่น้องเฮ็ดสิบดนะบดให้มันละเอียดแล้วก็สิเอาไปตาก จะทำแอปเปิลกวนเหมือนมะม่วงกวนพี่น้องจ๋า เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้าบักม่วงกวนกลางมุงให้บักม่วงเอิ่นบักม่วงแอปเปิลกวน ตรงนี้พี่น้อง มาดูใกล้ๆสิ ใส่กระด้งด้วย มาสิพาลอกออกมานี่พี่น้องจ้า นี่ นั่นเห็นบ่พอตะเปิดเนี่ยมาหล่นแมงวันนี่ นี่ ไปเอาไปลอกมานี่ นี่พี่น้องจ้า แอปเปิลกวน เห็นปะ มาได้มากินน้ำกัน รุ่นหนึ่งข่อยเก็บใส่ถุงไว้แล้วอันนี้ถุง เราก็ยัดใส่ตู้เย็นได้อพี่น้องเด้อ คันมีแอปเปิลก็ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเก็บได้นานเป็นของฝากก็ได้ เป็นของกินเล่นก็ดีเนาะ แซ่บๆเพราะว่ามันมีหลายเหลือหลายเด้อพี่น้องเฮ็ดไว้ถนอมอาหารนี่คือการถนอมอาหารแบบวิธีหนึ่งแล้วข่อยก็ต้มใส่แบบ ใส่ขวดเนาะอัดขวดโหลไว้คือกันเอาไปฝากปู่ฝากย่าฝากพี่ฝากน้องให้กินเป็นแยมข่อยเฮ็ดแยมไว้คือกันพี่น้อง นี่ล่ะอันนี้คือการถนอมอาหารอันนี้คือเป็นออร์แกนิกเนาะแอปเปิลตัวเองทำเองแล้วก็กินเองเนาะพี่น้องเนาะมาเด้อมากินนำกันจ้า